สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา Review นะครับแนะนำเมาส์นับโวนะฮะซีรีส์ X ชื่อรุ่นว่า Alien นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีสีขาวสีดำนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ นะฮะ มีปุ่มข้าง2ปุ่มนะครับไว้เซตมาโครนะฮะ แล้วก็ด้านใต้จะมีปุ่มปรับค่า DPI นะครับเซตได้4 rate มีปุ่มปรับไฟแล้วก็ปุ่มเปิดปิดมาโครประมาณนี้นะครับ นี่เป็นหน้าตากล่องแพ็กเกจนะครับ เป็นกล่องสีดำนะครับมีแถบเหลืองเนาะ ประมาณนี้ จุดเด่นของเมาส์ตัวนี้นะฮะเจ้าเอเลี่ยนนะครับเรียกง่ายๆว่าเอเลี่ยนละกัน ก็คือสามารถเซตมาโครได้ แต่วันนี้จะมาลองเซตกับเกม Point Blank ให้ดูนะฮะลองเซตให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมซึ่งตัวเจ้าซอฟต์แวร์ของ Alien เนี่ย สามารถหาได้2วิธีนะครับก็คือ 1 ในกล่องแพ็กเกจเขาเนี่ยจะมีแผ่นมาให้นะครับพร้อมกับคู่มือเนาะมีภาษาไทยด้วยนะครับในคู่มือตัวนี้ แล้วก็วิธีที่2ก็คือไปโหลดที่หน้าเว็บไซต์นะครับก็คือ www.nubwo.com นะครับ nub นะครับแล้วก็ wo นะครับแล้วเข้าตรงหัวข้อเกี่ยวกับเป็นภาษาไทยนะแล้วก็ดาวน์โหลด พอเข้าปุ๊บเนี่ยก็คือเลือกชื่อที่รุ่น Alien ดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดู ซอฟต์แวร์กันครับผม โอเคครับผมก็นี่จะเป็นตัวหน้าตานะครับซอฟต์แวร์ของตัว Nubwo นะครับ X Series นะฮะอันนี้จะเป็นเมาส์รุ่น Alien นะครับอย่างที่บอกไป เบื้องต้นอันนี้หน้าซอฟต์แวร์จะมี2หน้านะครับก็คือเป็นหน้าเมาส์แล้วก็หน้าตัวมาโครนะครับเดี๋ยวดูหน้าแรกก่อน ก็คือนี่นะฮะ Key Setting มีทั้งหมด6ปุ่มนะครับ สามารถตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้ นะครับ นี่เลยเป็นคลิกขวาคลิกซ้าย forward backward มี triple click ด้วยนะฮะปุ่มปรับ DPI ขึ้นลงนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ RGB มาโครของ Windows นะครับแล้วก็ Multimedia มีไฟ key ก็คือปุ่มยิงนั่นเอง Single Key นะครับ Combo Key Combo Key ก็คือเหมือนกับว่าเซตหลายๆคำสั่งรวมกันได้แล้วกดออกมาทีเดียวเลยเป็นชุดเลยนะครับเร็วกว่ามาโคร แล้วก็นี่สำคัญครับ macro key นะครับประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็สามารถเซตได้ 2 โปรไฟล์ คือโหมด A กับโหมด B นะครับ แล้วก็มีกลุ่ม default เนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ response rate นะครับ ก็มาตรฐานครับ 125 250 500 และ 1000 นะครับ DPI ของเจ้าตัว Alien นะฮะ ก็คือตั้งแต่ 250 นะครับ ถึง 400 เราสามารถตั้งได้ 4 ระดับนะครับ โดยสามารถเลือกสีได้ด้วยนะฮะ สมมติอันนี้ของพี่ตั้งเป็นสีแดงนะครับโปรไฟล์อันหนึ่ง เราสามารถจิ้มได้เลยว่าจะเอาสีอะไรก็ได้นะครับ 6.8 ล้านสีไปเลย เนาะแล้วเสร็จปุ๊บสมมติอันนี้เราจะใช้เป็นสักสมมติ1,500เอากดเป็น1,500นะครับส่วนอันนี้ 3,000 4,000 อะไรก็ว่าไปนะฮะ ตั้งได้แล้วแต่เราเลย ประมาณนี้ แต่พี่จะใช้อยู่ที่ 1,000 หมดเลยนะแล้วเปลี่ยนสีไฟเล่นเอาเนาะ อันนี้เป็น DPI effect นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าฟังก์ชันใต้เมาส์นะครับ จะมี on มี beat แล้วก็ off นะครับ ก็คือกดได้ที่ใต้เมาส์เลยเลื่อนขึ้นได้เลยนะครับ โอเคทีนี้มาดูในส่วนของ macro นะ นี่นะครับจะเป็นหน้าตามาโคร เดี๋ยวนี้พี่เซตไว้แล้ว เดี๋ยวลบ เดี๋ยวเซตใหม่ โอเค อันนี้เป็น mouse speed นะครับ scrolling speed double click speed อันนี้คือมาตรฐานนะครับ เหมือนใน control panel เซตในตัวซอฟต์แวร์ของเมาส์ก็ได้ หรือเซตในตัว control panel ใน Windows ก็ได้นะครับ ค่าเหมือนกัน มาในส่วนของมาโครเบื้องต้นเราต้องตั้งชื่อก่อนว่าชื่อมาโครอะไรนะครับ เราจะเซตปืน AUG ใช่ไหม ตั้งไปเลย AUG นะฮะเราก็กด new ปุ๊บนี่จะมี select macro ขึ้นมานะครับขั้นตอนต่อไปกด start ปั๊บนะฮะแล้วเราก็เลือกปุ่มตรงนี้นะครับ คือถ้าเป็นปุ่มพวกคลิกซ้ายคลิกขวา มันต้องมากดใน insert ตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปุ่มอื่นๆใน Windows ก็คือกดที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ โอเค นี้เราเซต arc นะครับ จะเป็นเซตคลิกซ้าย 5 ครั้ง 1เนี่ย2นะครับ 3นะครับ 4 แล้วก็ 5 นี่นะฮะ5ที เสร็จปุ๊บกด stop นะครับ ปั๊บ แล้วก็ ตรงนี้มันจะมีหัวข้อว่า loop time loop time คืออะไร ก็คือเราตั้งจำนวนครั้งที่จะให้เขาทำงาน เราสามารถได้ตั้งได้ตั้งแต่ 1 นะครับ จนถึง 9,999 สมมติเราตั้งไป 9,999เพื่อคือเรากดครั้งเดียวเนี่ย มันก็ยิงเวลากดคลิกซ้าย 5 ทีเนี่ย 9,999 ครั้งนะครับเราใช้แค่ 1 ครั้งพอ อุ้ย หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จปุ๊บ ต้องมาตั้งตัว millisec กันต่อนะครับ millisec นี่ของเดิมจะเป็น 50 อยู่ กด double click เข้าไปนะครับ เขาจะมีบอกเลยว่าสามารถตั้งได้ตั้งแต่ 0 นะครับ ถึง 10,000 millisec เลย อันนี้ที่พี่ลอง test มานะครับ เบื้องต้นจะลองใช้ดูที่ 20 นะครับ เราต้องมาเปลี่ยนทุกอันเลยเป็น 20 ให้หมด โอเค ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บกด confirm นะครับ ปั๊บ นั่นแหละเรียบร้อย เรากลับมาที่หน้าเมาส์หน้าแรก สมมุติว่าพี่จะเปลี่ยนให้เป็นปุ่มคลิกซ้ายเป็นปุ่มมาโครนะครับ เราก็ต้องตั้งปุ่มอื่นในเมาส์เนี่ยให้เป็น left click ก่อน คราวนี้ในส่วนของพี่พี่จะใช้เป็นปุ่มที่ 4 นะครับ เปลี่ยนจาก forward เป็น left click แทน แล้วก็เปลี่ยนปุ่ม 1 นะครับ left click เป็น macro key ปั๊บเนี่ยจะมีให้เลือกนะครับว่าเราใช้ปุ่มไหนนี่พี่เราตั้งชื่อไว้ว่า arc เนาะ ก็ใช้เป็น arc เสร็จปุ๊บจะมี 3 หัวข้อให้ติ๊กถูก 3 หัวข้อนี้คืออะไรนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือ มันจะทำงานตามชุดคำสั่ง ที่เราเซตไว้ตรงที่ loop time สมมุติเราตั้งไว้อย่างที่บอก 9,999 ที มันก็ทำงานจนถึงจำนวนครบจำนวนครั้งแล้วมันก็จะหยุดนะครับ 2 อันเนี้ยนี้คือเหมือนกับว่า เรากดไป 1 ครั้งเนี่ย เรากดคลิกไป 1 ครั้งปุ๊บ มันจะทำงานอัตโนมัติไปเรื่อยๆเลย ถ้าเกิดเราจะให้มันหยุด คือเราก็กดคลิกอีกครั้งหนึ่งมันก็จะหยุดนะครับ เป็นเหมือน auto ส่วนสุดท้ายคือเหมือนเป็น manual ก็คือเรากดเมื่อไหร่ทำงานเมื่อนั้นเราปล่อยมันก็หยุดนะครับ ในส่วนของ Macro Arc อันนี้จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ อันที่ 3 โอเค แล้วกดโอเคไป ปั๊บ เสร็จปุ๊บ เราก็ กดที่โอเคต่อนะครับ แค่นี้แหละเรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของเจ้าตัว Nubwo ตัวนี้ก็คือ save macro เข้าไปเนี่ย มันจะอยู่ในตัวเมาส์เลย ไม่ว่าเราจะไปเสียบใช้งานที่คอมเครื่องอื่น หรือ ที่ร้านเน็ต หรือบ้านเพื่อนหรืออะไรเราแต่ที่ไม่ลงซอฟต์แวร์ไว้ เราก็ใช้มาโครได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องเซตใหม่ โอเค เดี๋ยวลองไป test อีกเครื่องหนึ่งครับ ว่าย้ายจากเครื่องนี้ไปแล้วจะเป็นยังไงครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะมาลองใช้งานตัว Macro Arc นะครับที่เซตกันไปเมื่อกี้เนาะอันนี้ย้ายมาอีกเครื่องแล้วนะ ถ้าอย่างที่เห็นนะครับเป็น MSI นะครับเมื่อกี้เป็นเครื่อง Acer เครื่องนี้ไม่ได้ลงตัวซอฟต์แวร์ไว้เลยนะครับ ก็คือเสียบปุ๊บใช้งานเลย นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะนิ่งแค่ไหนนะครับมาโครของทางตัว Nubwo X Series ตัว Alien นะครับ โอเค ก็อันนี้เดี๋ยวจะลองยิงธรรมดาดูก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะกดเป็นปุ่มข้างที่ไม่เซตมาโครไว้นะครับ ปุ่มนี้ เปิด โอ้โห นี่ฮะอย่างที่สังเกตนะครับก็คือ ลายกระสุนจะแบบส่ายแบบ นะฮะปกติแบบปกติเลยก็คือนะฮะยิงยาก คราวนี้มาลองเป็นตัวมาโครนะครับก็คือคลิกซ้ายนะที่เราเซตกันไว้ปุ่มเดียวเลยดูว่าเป็นยังไง นี่นะฮะ เอ้ย แม่งเอ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ลายกระสุนนี่ตรงแดวเลยนะฮะ นี่ดูโหรอยเก่ายังอยู่อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับคลิกซ้ายปุ่มเดียวเลยนะครับกดค้าง นี่ ฮะ สังเกตครับกระสุนจะตรงขึ้นอย่างเดียวนะครับไม่มี เบี้ยวออกซ้ายขวาเลยก็คือดีดขึ้นอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าน้องๆหรือใครที่เคยใช้แล้วนะแล้วแบบพอที่จะคุมกระสุนได้นะครับ ก็จะยิงง่ายยิ่งกว่าเดิมอีกนี่ฮะ อาจจะไม่ต้องอะไรมากมายแค่ดึงกระสุนลงมานิดหน่อย ดึงมาลงมานิดหน่อยนี่ฮะกระสุนก็อยู่จุดเดียวกันตลอดเลย นี่ฮะ40 นัด รูเดียวเลย นะครับ ก็ เหมาะสำหรับเอาไปใช้ยิงวอร์มในเซิร์ฟหรือซ้อมนะครับเพื่อทำให้เราแบบว่าชินกับตัวลายกระสุน AUG นะครับทำให้ยิงง่ายขึ้นนั่นเองประมาณนี้อย่างในคลิปก็คือพี่เนี่ยใช้เป้าจุดพูดง่ายว่าเราเล็งเอาเป้าจุดเนี่ยทาบที่ตรงหัวเมื่อไหร่ก็ headshot 100% นะครับขอแค่จุดตรงอะยังไงก็โดนหัว ยิงง่ายเลย นะฮะ ซูมโอ้โห ใครบอก Point Blank ยิงยากครับโอ้โห ดูฮะ ขอแค่จุดตรงเท่านั้นครับ headshot แน่นอน ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากเลยครับ